มาต่อกัน ไหนดูซิ ทำได้เลยใช่ไหมอันเนี้ย ขอลองกดดีกว่า กดเลยแล้วกัน อย่าเสียเวลาค่ะ กดแล้วค่ะ เอฟเฟกต์มา delivering 7 วันนะจ๊ะ ไปเลยจ้ะ รอไป7วัน เหมือนอารมณ์แบบนั่งรออ่านเว็บตูนแบบค้างไป7วันอย่างนั้นอะ <laughs> เคยเป็นไหมคะ ใครอ่านเว็บตูนบ้างยกมือขึ้น สนุกนะ นี่ก็อ่านประจำ เป็นสายฟรีไงต้องรอ7วัน เดี๋ยวถ้าอันนี้ผ่านก็ได้อีก40 แหม ดีจริง สร้างบ้านเพิ่มดีกว่า ตังก็มีเยอะแยะ ตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยวได้ไม่ติดกับ Messenger Guild มากนะจ๊ะ ตรงนี้ก็อยู่ได้3คน เหมือนเดิม ไม่ได้ต่างอะไรจากบ้านเล็ก แค่ที่ใหญ่เพื่ออะไรก็ไม่รู้ ก็อาจจะใส่ attachment เพิ่มได้มั้ง ไม่ให้ด้วย ให้เต็มที่แค่2 แล้วคือสร้างกระจุกกันทำไมตรงนี้ relocate ไม่ได้ด้วยนะจ๊ะ ปวดหัวดีแท้ คือณตอนนี้ไม้ก็ยังโอ้ย ลดอีกแล้ว รีบไปไหน ตัดเร็วๆหน่อยสิจ๊ะ ฮะ มีกันอยู่หกหน่อเนี่ย ทำไมช้าขนาดนี้ อาหารนะ จะรอดไหมนะ ต้องรอดู ฝนหยุดแล้ว ฟ้าแจ่มใส หมู่บ้านเล็กๆของเรา ซาลาเรียที่เขาตั้งมาให้ <laughs> เราไม่ได้ตั้งเองนะจ๊ะ ขยายทางดีกว่า กำลังคิดไม่ออกว่าจะทำอะไรดี แต่ต้องสร้างบ้านแน่นอนอะ อย่างแรก บ้านก็คือ 2คูณ2เป็น4คิดเลขก็มา ไว้ตายง่ายจัง พอตรงนี้ไม่มีไอ้นั่นแหละ อะไรนะ เวล ที่แปลว่าดีอะ ไม่ใช่ <laughs> ที่แปลว่าบ่อน้ำ บ่อน้ำไม่มีนะตรงเนี้ย ตรงเนี้ยบ่อน้ำก็ไม่มี อันเนี้ยได้อยู่ 2อันเนี้ย ต้องสร้างเพิ่มอยู่ดีแหละ บ่อน้ำอะนะ โห มันมาเป็นขยุกขยักอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้ปะ แล้วเมื่อไหร่จะสร้างเสร็จอะ ไม้มันช้าขนาดนี้ไม่เข้าใจ ไปทำอะไรหมด ใส่ไม้หมดเหรอ หรือไง ทำฐานกับใส่ไม้กันจริงจัง ไปหน่อย ตัดหน่อยดิ3ต้นเนี้ย จะอยากทำทางมาตรงนี้ แต่จริงไม่ทำทางคนก็เดินมาได้นะคะ เพราะว่าทางมันแค่ช่วยให้เดินเร็วขึ้นเฉยๆ ไม่มีอะไรมากนะ ก็ธุรกิจตัดไม้มันต้องมาแล้วล่ะ ตอนแรกมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ปาบ ไอต้องการมาก ขอเถอะ มา welcome นะคะ อีก2ท่าน ขอบคุณที่มา บ้านนี้ไม่เสร็จสักทีเลยค่ะ รีบๆหน่อยได้ไหมคะ มาถึงตัดไม้นะคะ ช้าขนาดนี้ทำเลยทันวะเนี่ย บ่อน้ำ เดี๋ยวมันต้องอยู่แถวนี้อีกอะ เนาะ ตรงนี้แหละ เอาได้แล้วเหรอ deliver เสร็จแล้วเหรอ อ๋อ ก็ต้องแต่งงานด้วยเหรอ courting ฉันต้องมั่นหมายแต่งงานกับใครสักคนจริงปะเนี่ย ใช้ตังค์300นะคุณคนเนี้ย แหม โอ้วันหนึ่งก็ยังไม่ได้คุยกับใคร ตังค์เหลือ200แล้วอะ ลดลงอย่างรวดเร็ว เร็วเกิน ได้ข่าวว่ามีอะไรนะ ได้ข่าวเลยนะ มีเปิดใหม่ โอ้ย ตรงนี้ได้เลยเหรอ เฮ้ย จริงปะนี่ ถ้าตรงนี้ก็คือเป๊ะเลยนะ ทางเข้าแบบ
The best thing about fish is the smell,
เอาเลยจ้ะ
especially in the summer.
มันต้อง ได้แล้วไหม
It kind of distracts from my feet. I have a moist foot problem.
ทำอันนี้ก่อนแล้วกัน บ้านยังไม้ไม่พอ ไม้เพลงก็ไม่พอเหมือนกันจ้ะ จะมีอะไรเสร็จบ้างไหมเนี่ยอะ วันๆเนี่ย ทำอันนี้เสร็จก่อนไป ดูสิ คนทำงานมีอยู่คนเดียว แอสไซเพิ่มให้แล้วนะ ไม่ต้องเสียใจ Messenger Guild ไม่เป็นไร คนเดียวก็พอ อยากเห็นความเปลี่ยนแปลง ขอซิ่งหน่อยนะคะ ขออนุญาตซิ่ง รีบหน่อยจ้า ทำงานกันหน่อย สมาชิก 32 ท่านในหมู่บ้านแห่งนี้กับความสุขอีก 72% มาแล้ว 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 คนจะมาอีก 5 วัน ตอนนี้ไม่มี ไม่เป็นไร เดี๋ยวก่อนแล้วกัน อ๋อ บริบ้านเสร็จแล้ว โอเค ก็เหลืออันนี้แล้วล่ะ กับเวลตรงนี้ สู้เขาค่ะ รีบทำกันหน่อยค่ะ เร่งมือหน่อยค่ะ อะไรเนี่ย อีเวนต์ใหม่ Traveling Merchant มาอีกแล้ว พ่อค้าเขาบอกว่าจะมี Special Discount ให้ลด 11% แลกกัน แลกกัน อันนี้คือ Offer คือเสนอ เราเสนออะไรนะ ถ่าน 16 อัน ใช่ไหมเลข 16 ใช่ไหม ไม่ใช่ 18 เนาะ 16 อัน เพื่อแลกกับ สโตน 22 อัน อันนี้ก็เสนอถ่าน 32 แลกสโตน 44 หรือจะใช้แต้ม Nobility แลกก็ได้ อยากแลกไหม แต่คืออย่าพึ่งเลยดีกว่า ไม่เอาค่ะ ขอบคุณนะคะ ท่านพ่อค้า <laughs> ไม่เอาดีกว่าค่ะ รออันนี้อยู่นะ ดันสร้างอันนี้เสร็จก่อนแน่เลย พอไม้แพลงไม่พอ ใส่ไม้กันเข้าไป Welcome to visitors. You are assigned lumber camp. เอาบอกบ้านไกลหน่อยนึง ทำยังไงล่ะคะ แก้ปัญหาด้วยกันนะ เดี๋ยวสร้างบ้านแถวนี้ให้หน่อยก็ได้ ชนสร้างแนวนี้อะไร โอเค ให้มันหันหลังชนกัน หมู่บ้านเล็กๆของเรากำลังจะเป็นหมู่บ้านระดับบิ๊กเบิ้มแล้วนะ เราจะเป็น Big Village แล้วนะจ๊ะ เราไม่เป็นแบบชาเกินบาเออแล้วนะ แบะเดี๋ยวคนจะงง พูดไปหลายรอบแล้วว่าอีอันเนี้ยสองรอบ ที่บอกว่าชาเกินบาเออมาจาก เขียนเต็มก่อนแล้วกัน ชาเกิน ชาเกินบาเออ ชักตะ มาจากชักตะนะ ที่แปลว่า เล็ก หรือ small ชักตะ แต่คำก้อนนี้เป็นคำเหมือนขยายคำ noun noun ก็คือคำนามอีกทีเนี่ย อันนี้เป็น adjective adjective มาเอยเป็นคำนาม ก็คือแปลว่า หมู่บ้าน หมู่บ้าน village อ่ะ นี่คือที่มา ชากึน ลืมคำอ่าน ขออภัยไปค่ะ ชากึน บา อึล ชากึนมาเอเก่งมากค่ะ เรียบร้อย อยากเห็น Fisherman Hut แล้วอะ ได้ไหม คนอะไรมา เพลงหนึ่งอัน ขนมาทำไมอันเดียว ขนมาเยอะๆหน่อยสิจ๊ะ โอ้นี่หมด ตัดต้นไม้ นี่ทำงานกันอยู่ไหม ทำอยู่คนเดียว เขาบอกว่าบ้านไกลไปหน่อยนึงเนี่ย เหลืองๆเนี่ย ทำไงได้ ทำใจซะนะ อยู่ไปก่อนเดี๋ยวค่อยสลับเปลี่ยนกับใครสักคนแถวๆนี้แหละ จะเป็นหมู่บ้านแบบไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลาะชายฝั่ง ดูดีปลาอย่างเยอะอ่ะ ไม่มีใครมาจับผมกินเลย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว แล้วก็เหลือหิน ทำไมไม่เอาหินมาก่อนให้ครบวะฮะ ไม่เข้าใจ ดิฉันไม่เข้าใจเพคะ หรือว่ามีคนทำงานอยู่กี่คนนะเนี่ย เอ้ย laborers ก็2นี่ unemployed 0 คน เรารับได้ 39 นะ โห เราเลือกได้ด้วยเหรอว่าใครจะเป็น head of household อะ เวอร์มาก ตอนนี้ผู้หญิงเป็นอยู่นะ หัวหน้า เป็นแบบผู้นำตระกูลอะ เจ๋งดีนะ มาเวล มาเวล สร้างใหญ่โตโอฬารเลยเนี่ย สูงจังเลย มันจะสูงขนาดนั้นเลยเหรอ โห ลุง ลุงนี่แบบทุ่มเททั้งกายทั้งใจ แหม ตัวเขาไปอยู่ในไม้เลยอะ สุดยอด โอ้ยอยู่บนน้ำด้วยนะเมื่อกี้ ลุงเร็ว อยากเห็น เร่งหน่อยลุง เสร็จยัง ถึงเสร็จแล้วเราก็ไม่มีคนงาน <laughs> มาทำงาน แล้วรอเหยื่อรายต่อไปอีก1วัน รอไปก่อน นะจ๊ะ เรียบร้อย เด้งดึงเด้งดึง Fisherman Hut นี่ได้3หน่อ 3หน่อ 3เรือ เรือในภาษาเกาหลีเรียกแพ โห ง่ายๆเลยแพ ลอยแพ แพนะ แต่เป็นเรือ <laughs> เจ๋งว่ะล่ะ เรือ ภาษาอังกฤษเรียก boat B O A T boat หรือแพ แพคือเรือ งงไหม อย่างงนะ ตากปลากันเป็นเหลี่ยมๆเลยจ้ะ ปลาเหลี่ยมมาก นี่ปลาหรือข้าวหลามตัด เนี่ย เป็น element ที่น่ารักมากเลยอ่ะเนาะ มาแล้วเหยื่อ เหยื่อ ขอเชิญพบกับการตกปลาค่ะ คุณผู้หญิง คุณโอลิเวียไพรส์กับคุณมาทิดาไพรส์ อ้าว เป็นญาติกันเหรอ หรือพี่น้องกัน แต่ผิวสีคนละผิวนะ งงไหม ไม่เป็นไรหรอก เขาเป็นครอบครัวเดียวกัน มาแล้ว อ๋อ เขาหน้าเหมือนกัน แต่เขาผิวสีผิวคนละสี ว่าไม่ได้นะ เหมือนกันอยู่ มาแล้ว มาแล้ว อุ้ย ออกเรือกันแบบ มีการดริฟต์ก่อน <laughs> ก่อนออกด้วยนะ เวอร์มาก นี่เขาก็ไปตกกันตรงที่ปลาเขาวนๆอยู่เนี่ย คืออะไรจ๊ะ ใช้คันเบ็ดโดยไม่มีสาย แล้วตกได้ไงล่ะเนี่ย ตกได้เหรอ อันนี้อะไรดอกหญ้า ปลิว ปลิว ปลิวสวัย สวยงามมาก ฝนตกอีกแล้วจ้า ระวังคลื่นสูงด้วยนะคะ กรมอุตุบอก ดูดิ ก็แอบสั่นไหวอยู่นะ โห เดี๋ยวมีให้ตกแบบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ตั้ง9จุดอะตรงเนี้ย เวิร์กนะ เวอร์ไปปะ ต้องว่าอุตสาหกรรมตกปลาแห่งชาติแล้วไหม ตรงเนี้ย ไหนดูสิ ไม้ค่อยกระเตื้องหน่อย ตอนแรกนี่ไม่ได้เลย ไม่ได้จริงๆ ไหนเผาถ่าน เผาถ่านอยู่เลนนี้ ใส่ไม้ สร้างที่เผาถ่านอีกดีไหมนะ กลัวไม่พอ เพราะว่าคนเริ่มเยอะแล้วอะ เนอะ เพิ่มหน่อยก็ดีนะ หรือจะเพิ่มแถวนี้ดีอะ ใกล้ๆกันหน่อย เผาถ่าน ต้องอยู่ฝั่งนี้จะได้ไม่กระทบกับคนฝั่งนู้น นี่ตัดไม้เสร็จก็เผาตรงนี้เลย เรียบร้อย อยากขอดเหมือนกันนะ แต่ตังค์ไม่พอจริงๆอะ คนไหนนะ กรีวิต อาณาจักรที่แบบมีควาย300คอยอะ ทำไปอยู่แค่137เองอะเธอ ทำไงอะ ทำใจสิคะ เร่งเวลา เร่งเวลา เร่งเวลาทำงานเข้าไป แก๊ง คนงานทั้งหลาย เราก็สร้างบ้านเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าคนจะมาเรื่อยๆทุก10วัน นี่แหละ เป็นบ้านแบบแฝดอยู่ติดกัน รักกันมากเลยจุ๊บๆ ไหนแพของเรา แพคือเรือนะ นี่พูดภาษาเกาหลีอยู่นะ ไม่ได้พูดภาษาไทยนะ แพคือเรือ อ๋อ นี่ไงมันกดดูได้เลย 3/10 ตัว แหม ขยันขันแข็ง อะไรกันเนี่ย อีเวนต์ Building new houses. Princess Silly, I know that starting a new kingdom can be hard, so I thought I could help you out with a little gift and challenger. Your dear big sister. Building new house. ไม่รู้ต้อง build กี่อันอะ ลองเสียงไหม เอาปะ สร้างบ้านใหม่ ถ้าได้นี่คือได้ reward nobility เพิ่ม 5 โอเค เราจะตอบรับเนาะ With your help, I can do it, dear sister. ช้าก่อน ช้าก่อน พอก่อนดิ อ่านก่อน โอ้ ตายโหง บิว6 โฮมสเตด ตายแน่ คือสร้างบ้านอย่างนี้6หลัง คือด้วยจำนวนของตังค์นั้น ช่างยากที่จะ ไม่เป็นไร เจ็บปวดรวดร้าวจริงๆ ดีนะ ทำไปแล้วหลังหนึ่ง สองหลัง อีก4หลัง ทำไมโหดร้ายกับดิฉันขนาดนี้คะ ดิฉันไม่เข้าใจ คนงาน เนี่ยนับถอยหลังเหลือ 49 แล้วเร็วมาก คือไม่รู้จะรีบไปไหนนึกออกปะ นี่ไงคือกดให้ดูแล้วนะคะว่า มันมีความเสี่ยงที่รอท่านอยู่ คือจะคิดว่าแบบ 3หลังก็เต็มที่แล้วไหม 6หลังเลยจ้ะ ไม่ค่อยเลย จ้ะ ไม่ค่อยเลย ขอบคุณค่ะวิซิสเตอร์ สุดๆอะ ที่สุด จะสร้างทันไหม ถามก่อน คือหยุดโรงงานตัด เอ้ย หยุดยังไงวะ อ่ะ close ไปก่อน ปิดไปก่อน เดี๋ยวมัน ไม่ทำบ้านไม่ทัน โรงงานเผาถ่านด้วย ปิดไปก่อน ปิดไปก่อน เร่งสร้างบ้านกันก่อนจ้ะ เร่งหน่อย เร่งหน่อย พี่ชาย ไอว่าไม่ไหวแล้วแหละ แต่ก็ไม่แน่นะ เขาก็ให้เวลาเยอะอยู่นะ 50 วัน เมื่อกี้ 1 2 3 4 5 แต่คือไม่ใช่แค่วางแล้วมันเสร็จอะเดี๋ยวมันต้องรอให้ อะไรนะ ให้เขาสร้างให้เสร็จอะ พี่ ตั้ง คิดว่าทัน คิดว่าทัน เร่งกันตัดไม้หน่อยจ้ะ เดือตรงไหนนะนี่ โอ้ยมีคนเขียวคนหนึ่งด้วยอะ บ้านอยู่แถวนี้เหรอจ๊ะ ลุงบ้านอยู่ไหนโทนี่ลี แอบดูหน่อยดิ โทนี่ลี search ได้ไหม ไม่ได้หรอ โทนี่มาไมเยอร์ ลุงโทนี่ลีอยู่ไหนเนี่ย หาก่อนนะ โห อยู่ท้ายสุด กดท้ายสุดก็ได้ select ลุงบ้านลุงอยู่ไหนอะ บอกว่าลุงอยู่นี่ ลุงบอกว่าใกล้เหรออยู่ตรงเนี้ย ใกล้ก็ได้ ลุงโทนี่ลี ได้กล่าวไว้ รบกวนสร้างให้ด้วยนะคะ ทันไหมคะ คือไม่ใช่แค่บ้านไง มันมีแบบ ไอ้พวกนี้อีกอะ รอเวลาสร้าง ขยันขันแข็ง สู้เขา สู้เขา พนักงาน2คน รีบหน่อยจ้า รีบหน่อยจ้า เนี่ยเขาต้องไปหยิบของจากตรงนี้นะ แล้วก็มาใส่ตรงนี้ ทันแน่นอน I confirm 3แล้วใช่ไหม 4 5 โอเค ตังร้อยกว่าละ ด้านนี้ บิวไปเลยจ้า ครบพอดี เดี๋ยวเข้า สู้เขาเป็นกำลังใจให้ค่ะลุงคะ ลุงคะ อาจารย์ชี อาจารย์ชี